สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอซิ่นหมักโคลนนะคะ ซิ่นหมักโคลนแบบปูกาวค่ะ ปูกาวจะขายดีนะคะ เพราะว่าบางคนไม่ไม่ค่อยมีช่างที่จะปูกาวให้ นะคะ <coughs> วันนี้จะมาเสนอซิ่นหมักโคลนแบบ แบบปูกาวแบบนี้นะคะ มีเชิง จริงๆแล้วซิ่นหมักโคลนเราต้องมีเชิงนะคะ เชิงตีนจกนะคะ เป็นเชิงตีนจกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวซิ่น มีหัวซิ่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สีสวยมากเลยนะคะ น้ำตาลอ่อนๆ อมครีมเลยนะคะ สีจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ สวยๆ พาสเทลเลยนะคะ สีนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ สีนี้เลยค่ะ สีสวยนะคะ สี น้ำตาลอ่อนๆค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสีออก อ่า เขาเรียกว่าเปลือกมังคุดดีไหมคะ ที่ยัง อ่า เปลือกมังคุดที่ยังไม่สุก อ่า โอเค ประมาณนี้นะคะ กะปิอมแดงค่ะ สีกะปิอมแดงค่ะ จะอยู่ประมาณนี้ กะปินะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีกะปิอีกกะปิหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะไม่มีสีดำเลยนะคะ ลายสวยๆค่ะ นะคะ แล้วก็เชิง ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ และนี้จะลายสวยค่ะ ลายเล็กๆนะ ลายเล็กๆก็จะไม่ดูอ้วนนะคะ ลายเล็กๆก็จะไม่ดูอ้วน สีนี้เลยนะคะ สวยนะคะ ยกดอก สีสวย แล้วก็มาสี เหลืองทองนะคะ สีเหลืองทอง เหลืองเลยนะคะ เหลืองแบบ สีพระ ประมาณนี้ ไม่พระ สีประมาณ เหลืองเข้มอะค่ะ นี่ค่ะ เหลืองนี้เลยนะคะ confirm เหลืองนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท วันนี้มีราคาเดียวนะคะ ราคา สองพันสองร้อย บาท ลายเล็กๆนะคะ วันนี้นำมาเสนอลายเล็กๆ เพื่อที่ว่า ตัวก็จะได้เล็กลงนะคะ ผ้าหมักโคลนนุ่มๆนะคะ ปูกาวเรียบร้อย พร้อมตัดสำเร็จได้เลยนะคะ พร้อมตัดสำเร็จได้เลย นี่ค่ะ สวยๆสีสวยๆอ้าวอันนี้มากะปิเข้มอันนี้สีกะปิเลยนะคะ สีกะปิอมกะปิเลยนะคะ สีอมกะปิ นี่ค่ะสีนี้เลย สีกะปิเลยนะคะ น่ะสีนี้เลยค่ะ สีกะปินะคะลายเล็กๆวันนี้ลายเล็กๆตัวจะได้ไม่ใหญ่นะคะ สีอมกะปิค่ะสีอมกะปิ เชิงจะได้เด่นชัดนะคะลายเล็กๆนะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ราคาไม่แพงมากให้ดูลายนะคะลายลายเล็กสวย ลายเล็กประมาณนี้ ลายดอกพิกุลนะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ อ่า ลายต่อไปเป็นลายผักแว่น ยืนพื้นสีครีมยกดอกสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะเป็นลายผักแว่น นะคะให้ดูเป็นลายผักแว่น นี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพนิ่งให้ดูนะคะอันนี้ก็สวยนะคะน้ำตาลอ่อนๆนะคะยืนพื้นครีมยกดอกสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ สีนี้เลย ดูกันชัดๆนะคะสีสวยค่ะสีออกโทนครีม น้ำตาลอ่อนๆนะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ สองพันสองร้อย บาท ผืนนี้มีผืนเดียวนะคะ สองพันสองร้อย บาท สีงาช้างสีครีมยกดอกน้ำตาล นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สีงาช้างเหมือนกันนะคะ สีอ่อนกว่าเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้ยกดอกสีน้ำตาลใช่ไหมคะอันนี้ยกดอกสีครีม นะคะยืนพื้นสีครีม ยกดอกสีครีม ท่านใดที่ชอบสีงาช้างนะคะผืนนี้งาช้างเลยนะคะครีมอ่อนๆนะคะ งาช้างเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดอกสวยๆอ่าจะอ่อนกว่าตัวนั้นหน่อยนึง มันจะไม่ค่อยขึ้นนะคะดอกจะเป็นงาช้างไม่ใช่สีขาว นะคะ นี่นะคะ สีคือประมาณสีครีม ยกดอกสีโทนทองอ่อนๆนะคะ ก็จะเป็น สีประมาณนี้ค่ะ อันนี้ของจริงอะสวยค่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะโดนไฟสักหน่อยนึงจะมองไม่ค่อยชัด เนี่ยของจริงจะเป็น อ่าครีมนะคะ สีโทนครีมแล้วยกดอกทองอ่อนๆ ไข่ไข่ไข่ไก่ สวยนะคะผืนนี้ ผืนนี้สีเรียบร้อย สีอ่อนมาก แต่ก็ยังมีการยกดอกให้เห็นนะคะ เป็นโทนทองอ่อนๆ สี งาช้างอะค่ะ สี งาช้างให้ดูลายก่อนนะคะ เนี่ยลายจะอยู่ประมาณนี้ คือถ้าเห็นของจริงนะมันจะสวยเลย แต่ว่าการที่เราทำคลิปเนี่ยมันมีทั้งแสงไฟนะคะ แสงไฟเราก็ต้องให้ถ่ายทุกมุม ว่าสีครีมสีงาช้างก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สวยนะคะ เป็นผืนสุดท้ายนะคะ สองพัน สองพันสองร้อย บาทนะคะ สีนี้อ่อนมากค่ะ สีอ่อนมาก สีโทนครีมเห็นไหมคะ เห็นลายไหมคะ ครีมยกดอกสีไข่ไก่อะค่ะ สีออกประมาณนี้ค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้านล่างคลิปนะคะ ท่านจะไม่พลาดชม ผ้าดีๆจากสุโขทัยนะคะ เมืองโบราณค่ะ ขอบคุณมาก